สวัสดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนที่ติดตามกันนะคะ ก็จะเห็นรูปนะคะที่นุชลงใน Facebook ค่ะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ส่งจอมาให้ Skip Cutscene ได้ทดลองเล่นกันถึง สาม ตัวด้วยกันค่ะ ตอนที่นุชได้รับจอ AOC มานะคะ คือใจนุชอะนุชสนใจจอตัว สามสิบสี่ นิ้วของเขามากค่ะ เพราะว่าคือนุชอยากลองใช้จอ Ultra Wide สักครั้งหนึ่งอยู่แล้วค่ะว่ามันจะเหมาะกับการใช้งานของเรา มันจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์การเล่นเกม การสตรีมเกมของเราหรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายแล้วยังไม่ได้ลองเลยค่ะ แค่ดูสเปคที่กล่อง กลับกลายเป็นว่าตัวที่สะดุดตานะคะ ตัวที่นุชสนใจมากที่สุด กลับเป็นตัว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สวัสดีค่ะ นุช Skip Cutscene ค่ะ เป็นสตรีมเมอร์คนไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งใน Twitch นะคะ สามารถติดตามพบปะพูดคุยกันได้ทาง Twitch ทุกวัน อังคาร พฤหัส ศุกร์ เวลาตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ สำหรับจอ AOC จี สอง อี ตัวนี้คือจุดที่ทำให้นุชสนใจนะคะ ประเด็นแรกเลยก็คือเป็นจอ IPS สำหรับนุชนะคะ ผู้ซึ่งเป็นแฟนจอ monitor IPS อยู่แล้ว ประการแรกเลยก็คือสีตรงค่ะ เพราะว่านุชนะคะ ใช้จอในการเล่นเกมของนุชกับจอในการทำงานใช้จอเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าตัดต่อคลิปวิดีโอหรือการทำรูปต่างๆ สาเหตุที่สองค่ะ จอ ที เอ็น กับจอ วี เอ จะไม่ค่อยตอบโจทย์นุชสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า View Angle เขาค่อนข้างที่จะแคบ เวลาที่นุชไม่ได้อยู่ตรงกลางหน้าจอเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้สีค่ะ แล้วก็ความสว่างของภาพผิดเพี้ยนไปค่ะ คือในหลายๆครั้งนะคะ เวลาที่นุชเล่นเกมแล้วนุชเมื่อยอ่ะ นุชก็จะไหลใช่ไหม มันก็กลายเป็นว่าหน้าจอมันก็จะดำ มันก็จะมืดไป นุชก็จะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ สุดท้ายแล้วนุชก็ปวดตา สุดท้ายแล้วนะคะ จอคอมพิวเตอร์ที่นุชเลือกใช้นะคะ ก็เป็นจอ IPS มาโดยตลอดเลยค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์การทำงานการเล่นเกมไลฟ์สไตล์ของนุชมากที่สุดแล้วล่ะค่ะ สำหรับตัว AOC ยี่สิบสี่ จี สอง อี เนี่ย นอกจากที่เขาจะเป็นจอ IPS ในแบบที่นุชชอบแล้วนะคะ เขายังมาพร้อมกับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ค่ะ ซึ่งเฮ้ยนุชจะบอกว่ามันเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ตัวแรกที่นุชได้ได้ลองใช้ได้ลองเล่นจริงๆเลยล่ะ เขามีมาตั้งนานแล้วเธอไม่เคยลองใช้เลยจริงๆหรอ ก็เพราะว่ามันแพงไงคะ คือนุชอะก็เห็นหลายๆคนนะคะ ที่เขาสตรีมเกมเขาเล่นเกมกันเขาใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์อะ นุชก็อยากลองใช้บ้าง แต่พอนุชไปดูราคา พอไปเช็คราคาแล้วมันก็เกิน budget นุชไปเยอะมากเลยล่ะค่ะ อันที่สาม AMD FreeSync อันที่สี่ DisplayPort จากการที่เราได้เห็นนะคะตัว NVIDIA GeForce ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย มันทำให้นุชรู้เลยทันทีว่าในอนาคตนะคะ ตัวมาตรฐานค่ะ พอร์ตมาตรฐานของจอคอมพิวเตอร์ค่ะ จะต้องเป็น Display Port แล้วจอที่นุชมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ไม่มี Display Port ค่ะ นุชก็เลยต้องมองหาจอ monitor ตัวใหม่ค่ะ ที่มี Display Port ที่นุชจะสามารถใช้งานไปได้อีก สาม ปี ห้า ปี และข้อ ห้า เขามากับราคาที่ ห้าพัน ต้นๆเองอะ หลังจากที่นุชได้ลองใช้เป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะใช้ stream เกม ไม่ว่าจะเป็นใช้เล่นเกมนะคะ ก่อนที่นุชจะมาทำรีวิวให้ทุกคนดูเนี่ย นุชก็ได้ลอง search Google ค่ะว่าเขาขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ปรากฏว่านุชเจออยู่ที่ราคาเริ่มต้นนะคะ ที่นุชเห็นนะ ที่นุชเห็นนะ ถูกที่สุดเริ่มต้นก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ กับแพงที่สุดที่นุชเห็นนะ อยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย ค่ะ คือมันทำให้นุชรู้สึกว่าสเปคเนี้ย แบบเนี้ย คือราคา ห้าพัน ต้นๆเนี่ย มันเป็นราคาที่เราเอื้อมถึงได้ เวลาที่นุชจะเลือกซื้อจอ monitor สักตัวหนึ่งเนี่ย คือถ้ามันโดนใจนุชถึง ห้า ข้อเนี้ย คือนุชก็ซื้อแล้วนะแบบ เอาตังค์ฉันไปเถอะ แต่พอมาได้สัมผัสตัว AOC ตัว ยี่สิบสี่ จี สอง อี ตัวเนี้ยจริงๆแล้วอะค่ะ มันทำให้นุชได้รู้ว่ามันมีเรื่องที่นุชเกินคาด มากกว่า ห้า ข้อนี้อีกค่ะ ความน่าสนใจของจอ AOC นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ตัว G-Menu ของเขาค่ะ เราสามารถไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ G-Menu ของเขานะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของตัว AOC เอง ไม่ว่าจะเป็น AOC อี เอ็น AOC Thailand นะคะ แต่นุชแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดจาก portrait dot com ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัว Portrait Display เนี่ย เขาเป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ตัวนี้ให้กับ AOC ค่ะ แล้วเท่าที่นุชไปเช็คดูมานะคะ ซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดจาก portrait dot com เนี่ย จะอัปเดตกว่าซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดจากเว็บของ AOC ค่ะ คือตอนแรกอะ นุชก็แปลกใจเหมือนกันนะคะว่า เฮ้ย ทำไมจอ monitor มันต้องมีซอฟต์แวร์ด้วยหรอ แต่พอได้ลองเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ มันดีจริงแฮะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ก็คือตอบโจทย์นุชมากๆ อย่างหน้าแรกนะคะ เมนูแรกที่มาเลยก็คือ game mode game mode เนี่ย มันก็คือ preset หน้าจอของเราค่ะ ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยเขาจะมี preset อยู่ สาม อันค่ะ อันนี้คือเป็น preset ของ AOC ค่ะ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น preset ที่ให้เราสามารถเซตรายละเอียดได้เองอีกถึง สี่ preset ด้วยกัน ตอนนี้นะคะนุชก็เซตที่ตัว custom ค่ะ อย่างที่นุชบอกไปแล้วนะคะว่าที่นุชชอบใช้จอ IPS ก็เพราะว่าสีตรง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะนุชไม่ต้องคิดมากเลย นุชเลือกที่ เอส อาร์ จี บี ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยโหมดเนี้ยมันจะให้ค่าสีที่ตรงมากที่สุด แต่ว่ามันก็จะจืดที่สุดเช่นกันค่ะ พอเราเซฟแบบที่เราต้องการค่า brightness ค่า contrast โน่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคไปค่ะ อันที่นุชถูกใจมากที่สุดจริงๆสำหรับ G-Menu นี้เลยนะคะ ก็คือ Low Blue Mode โหมดนี้นะคะก็คือการลดแสงสีฟ้าค่ะ เพื่อถนอมสายตาเรา นี่เขาก็จะมีอ่ะมาเป็นมัลติมีเดียเป็น preset ของเขาไปค่ะ แต่ละอันก็จะมีค่าสีฟ้าที่ต่างกัน เดี๋ยวตอนท้ายของ G-Menu เนี่ย เดี๋ยวนุชจะเอากล้องมาตั้งอยู่ที่หน้าจอ AOC ให้ดูค่ะว่าสีอ่ะมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน หลายคนก็บอกว่า เอ้ย Low Blue Mode นี่ไม่เห็นจำเป็นเลย เราใส่แว่นตัดแสงสีฟ้าก็ได้นี่ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเลนส์ที่ตัดแสงสีฟ้าดีๆเนี่ย ราคาไม่ถูกเลยค่ะ ที่เราเห็นราคาแบบไม่แพงอะที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ย ตัวเนี้ยมันทำให้สีเพี้ยนค่ะ มันใส่นานๆมันก็ไม่ดีกับสุขภาพตาของเราเช่นกัน สำหรับนุชแล้วนะคะ นุชเป็นคนที่เคยทำเลสิกมาก่อน เมื่อก่อนนี้นุชสายตาสั้นเยอะพอสมควรค่ะ และการทำเลสิกมันก็แพงไง คือการที่นุชจะเอาอะไรมาใช้กับตาเราอะค่ะ นุชค่อนข้างที่จะกังวล นุชก็เลยไม่กล้าที่จะใส่แว่นตัดแสงสีฟ้า เพราะนุชกังวลว่าถ้าเลนส์มันไม่มีคุณภาพอะตัวเราค่ะมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดี อันต่อไปก็เป็น Eco Mode Eco Mode ก็คือเป็นโหมดของการลดพลังงานค่ะว่าถ้าเราอ่านตัวหนังสืออะไรยังไง อันนี้นะคะก็เป็น preset นะคะที่ทาง AOC นะคะทางซอฟต์แวร์นะคะ เขาได้มองว่าเออมันเหมาะกับการใช้งานในแบบต่างๆ Display อันนี้ก็เป็นการ Set up โน่นนี่นั่นรวมถึงการ set refresh rate ด้วย คือโดยปกติแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์มาใช้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เซตค่า refresh rate เนี่ย default ตอนที่นุชเสียบไปก็จะเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ AOC ล่ะ เพื่อนๆไม่ได้ใช้ G-Menu ล่ะ เวลาที่เราใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เป็นครั้งแรกเนี่ย เราจะต้องไปเซตที่ไหน ทำได้ตามนี้เลยค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็มาที่ Display Setting ค่ะ แล้วเราก็เลือกมาที่ Advanced Display Setting จ้ะ อันนี้จอ AOC นุชก็คือตัวนี้ค่ะ อยู่ใน Display ที่หนึ่ง ตอนนี้มันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าจอเพื่อนๆนะคะ มี refresh rate ตรงนี้เขียนว่า หกสิบ เฮิรตซ์ให้มาที่ Display Adapter Property ค่ะ มาที่ monitor แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นการเซตที่ Windows นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอยี่ห้ออะไร รุ่นไหนนะคะ ทำแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือภาพที่นุชใช้กล้องจับที่หน้าจอตัว AOC เนี่ยนะคะอ่ามาที่โหมดแรกค่ะ preset อันแรก เอฟ พี เอส มันก็จะหน้าจออมฟ้า อาร์ ที เอส แต่ละอันค่ะ คือเขาก็จะมี preset ไม่เหมือนกัน ซึ่งแถวบนเนี่ยเราจะปรับอะไรไม่ได้ค่ะ แต่ส่วนแถวล่างเนี่ยเราสามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่นุชปรับเอาไว้นะคะ เซตเอาไว้นะคะ ตัว custom ของนุช คือเป็นอันเดียวที่นุชเซตเลยที่เหลือนุชยังไม่ได้เซตอะไรเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเวลานุชใช้ monitor นะคะ นุชก็ไม่ค่อยเซตอะไรมากค่ะ เขามี default มายังไงนุชก็ใช้ไปแบบนั้นแหละ แล้วก็มาที่ Low Blue Mode ตอนนี้ off อยู่นะคะ ลดแสงสีฟ้าถ้าเป็นมัลติมีเดียทั่วไป อ่า ก็จะลดนิดนึง ถ้าเป็นการดูเน็ตดูหน้าจอเน็ตก็จะอีกแบบนึง ใช้งานออฟฟิศก็จะอีกอย่างนึง อ่านหนังสือก็จะลดไปเยอะที่สุดค่ะ ซึ่งตรงนี้คือเขาทำเอาไว้ให้เหมาะสำหรับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ส่วน Eco Mode ก็เช่นเดียวกันค่ะว่าเออเราจะปรับอะไรยังไงแบบ Eco แบบไหน มันก็จะปรับแสงมากแสงน้อยเป็น preset อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน สำหรับ G-Menu เนี่ยในอินเทอร์เน็ตนะคะ นุกก็เห็นมีคอมเมนต์กันค่ะบอกว่าเวลาเปิดซอฟต์แวร์ G-Menu ใช้ครั้งแรกๆเนี่ยมักจะเกิดอาการหน้าจอค้าง จอดำ ทำให้เราต้องกด hard reset คอมพิวเตอร์ของเรา หรือไม่ก็ต้องถอดปลั๊ก power ออกเลยอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้นุชยังไม่เจอนะคะ มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวอร์ชั่นก่อนค่ะ เพราะว่าตัว G-Menu เนี่ยเขาก็ออกมาแล้วหลายเวอร์ชั่นเหมือนกัน แต่จุดที่ annoy นุชนิดนึงนะคะ คือในส่วนของ preset ค่ะ คือบางทีอ่ะนุชกด save ไปแล้วนะคะ พอผ่านไปสักพักนึงเนี่ย preset ที่นุชเซตเอาไว้นะคะ มัน reset ค่าค่ะ โดยที่นุชไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งนุชก็เลยไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือเป็นที่ human error เป็นที่การใช้งานของนุชเองนะคะสำหรับตัวซอฟต์แวร์ G-Menu เนี่ยมันเป็นอะไรที่นุชชอบนะ นุชถูกใจนะคะ แต่ด้วยความที่มันยังน่าจะใหม่อยู่ละค่ะ มันก็ยังต้องการที่จะพัฒนาต่อไปค่ะอ่ะและอีกเรื่องนึงนะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ตัว AOC นะคะ ยี่สิบสี่ จี สอง อี เนี่ยเขามีฝาแฝดด้วยนะ แอบงงอะดิ ก็คือรุ่น ยี่สิบสี่ จี สอง ค่ะ เขาเป็นรุ่นพี่ค่ะ ออกมาก่อนกันนิดหน่อยค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ตัวจอเหมือนกันทุกอย่าง ความแตกต่างเขานะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือขาตั้ง อันนี้เป็นขาตั้งของตัว ยี่สิบสี่ จี สอง นะคะ อันนี้เขาจะปรับระดับได้ คือสำหรับตัว AOC ยี่สิบสี่ จี สอง อี ที่นุชรีวิวเนี่ยนะคะ ตัวขาเขาจะปรับระดับขึ้นลงไม่ได้ค่ะ แต่เขาจะทิ้วได้ ทิ้วได้ก็คือหักขึ้นลงเงยก้ม อะไรแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เหลือคือเหมือนกันทุกอย่างเลย สเปคจอเหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วก็ราคาเขาต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาท คือจะบอกว่าตัวขาจอของ AOC เนี่ยเขามีชื่อเสียงนะคะ มันช่วยในเรื่องของ ergonomic ค่ะ มันช่วยในการปรับลักษณะปรับท่าการนั่งการทำงานของเรานะคะ ให้ถูกต้องตามหลักมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับนุชนะคะ คือนุชมีขาตั้งอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนุชให้ดู อันนี้เป็นขาตั้งจอที่นุชใช้นะคะ สำหรับนุชนะคะ คือนุชมี VESA Mount อยู่แล้วค่ะ คือนุชมีขาตั้งจอที่สามารถปรับระดับได้อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าตัว ยี่สิบสี่ จี สอง อี เนี่ย ก็ช่วยให้นุชประหยัดไปได้อีก ห้าถึงหกร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้มี VESA Mount แบบนุชนะคะ แล้วก็ใส่ใจสนใจในเรื่องของ Ergonomic นะคะ ก็นุชก็แนะนำนะคะ ตัวรุ่นพี่ของเขานะคะ ตัว ยี่สิบสี่ จี สอง เพราะว่ามันแพงกว่ากัน ห้าถึงหกร้อย บาทเองอะ ถ้าคุณไปซื้อแบบพวกขา VESA Mount แบบของนุชเนี่ย สำหรับจอเดียวก็พันกว่าบาทแล้วอะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวจอ AOC ยี่สิบสี่ จี สอง อี ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีไลฟ์สไตล์ มีการเล่นเกม มีการใช้งานแบบนุชนะ แบบที่นุชได้บอกมาข้างต้นแล้วเนี่ย นุชเชื่อว่าจอ AOC ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ